ทันทันทันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ EP ที่ 2 วันนี้ และร้านเดิมค่ะบาร์บีกอนเพราะว่าตอนนี้ยังมีโปรอยู่นะคะ โปรบุฟเฟ่ก็สั่งกันมาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูข้าวผัดกุ้งหมึก แซลมอน ต่างๆ ใครชอบอะไรก็สั่งอันนั้นมาเลยค่ะ จัดไปค่ะ แล้วก็เริ่มเลยค่ะกับสามชั้นบางๆ ย่างให้กรอบๆนะคะ อันนี้คือฟินมากทานคู่กับข้าวผัดกระเทียมคือแบบ มันจึ้งใจทุกคนน่าจะชอบนะคะ ใครที่ชอบแบบหอมๆของข้าวผัดและความกรอบของหมู อันนี้ก็เป็นแซลมอนอย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าไม่ใช่เกรดที่แนะนำให้ทานสดทานดิบนะคะ แซลมอนที่นี่ยังไงก็ย่างหรือต้มสุกก็ได้นะคะ ระหว่างรอมันสุกแล้วก็มาปรุงน้ำจิ้มแซ่บๆกันค่ะโยก็จะผสมไปเลยค่ะแซ่บๆนัวๆอันนี้นะคะคือแซลมอนที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาทานคู่กับขึ้นฉ่ายลวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือโยว่ามันคือยำแซลมอนแซ่บๆเลิศๆที่เรา mix and match ได้เองโซะนะคะ นี่ค่ะพี่ยิวกับ favorite ของเขาก็คือร้านนี้น้ำจิ้มเนี่ยก็คือไม่เผ็ดมากพี่ยิวก็คือจะไม่ค่อยทานเผ็ดนะคะ แต่โยก็คือปรุงน้ำจิ้มใส่พริกใส่กระเทียมทุกอย่างค่ะ นี่คือร้อนนะคะ <laughs> หัวเราะกันไปนี่ก็คือทางร้านบริการเติมน้ำดีทุกอย่างค่ะที่นี่ กระทะก็เปลี่ยนได้นะคะ แต่ว่านี้เซตสุดท้ายแล้วเรากินเซตนี้เสร็จเราก็จะไปแล้วก็ไม่รบกวนเขาดีกว่าค่ะ ก็แบบอันนี้จะเป็นหมูสามชั้นหมักน้ำปลาคือแบบ เค็มๆกรอบๆกรุบๆนัวๆแล้วดูความปุดๆของมัน พี่ยิวก็รีดน้ำมันออกค่ะ ให้มันแบบกรอบสุดๆ เติมพลังก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งกันต่อที่พระราม4ค่ะวันนี้ ก็เป็นร้านเดิมร้านประจำ 2nd Street แต่ว่าวันนี้จะเป็นสาขา Big C พระราม4นะคะ คือที่เนี่ยได้ข่าวว่าใหญ่มากแล้วมาถึงก็คือใหญ่จริงดูสิคะ สุดลูกหูลูกตาคือใช้เวลาไปเลยค่ะที่นี่ทั้งวันเดินดูของช็อปของที่นี่คือแบบเพลินมากดูสิคะรองเท้าเท้าเลยกระเทยชัวร์ก็อ่ะสนิทนึงอ่ะเอียงหัวเออนี่ค่ะก็มาเลือกช็อปเสื้อผ้าคือเยอะมาก เจอละหนึ่ง สั้นสวยโซะสมใจ V shape ก้นโผล่อุ้ย เลิศมากค่ะ แต่ว่าพี่บอกว่าสั้นไป ก็ได้เป็นตัวนี้มาแทนค่ะ แล้วก็ตัวนี้ และอันนี้ และอันนี้ยังไม่จบค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆ ที่ร้านนี้จะเน้นเป็นพวกเสื้อผ้าก็คือจะเยอะมากค่ะ มีหลายราวหลายรุ่นหลายแบบ มีทั้งคัดแล้วและยังไม่คัดนะคะ คือชอบมาก และนี่ค่ะโยไปเจอของดีของหลุดมาหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ American Eagle ราคาอยู่ที่ 150 บาททุกคนบ้าไปแล้ว ตัวเป็นแบบหลายพันนะคะ แบรนด์นี้ แต่ว่ามาหลุดคัดอยู่ในกองของเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้คัดค่ะ ก็คือแบบ เฮ้ย ต้องโดนแล้วค่ะ เอาไว้ใส่ไปบีชแบบสวยๆ เก๋ๆ ไม่ใช่ว่าชุดเอี๊ยมมันคือจะต้องแบวต้องเด๋อตลอดไปนะคะ คือว่ามันใส่ให้ตาชก็ได้นะคะ นี่ค่ะ reference นี่ ตุลานี้เราจะกลับระยองนะคะ เจอกันค่ะลุคนี้ ก็หิ้วกันไปค่ะ คนละถุงสองถุง แล้วก็ลืมบอกไปว่าพี่ยิวเนี่ยก็ไปหารองเท้ามาเสิร์ฟโยจนได้อีกคู่หนึ่งนะคะ วันนี้เป็น Birkenstock เดี๋ยวจะให้นางหยิบออกมาให้ดูตอนถึงรถแหละ นี่แล้วก็เตรียมกลับบ้านค่ะ ที่จอดรถก็ง่ายมาก นี่คือจอดคันแรกใกล้ๆเลยนี่ค่ะ เสิร์ฟเก่งซื้อให้ซะด้วยขอบคุณนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ ก่อนจากไปไปชมภาพกีฬามันๆกันหน่อยนะคะ มีแถมภาพกีฬามันๆค่ะ นี่ก็คือคุณลุงขับรถไฟฟ้าเลนขวาไปเลย ชิลเกิน bye bye ค่ะ เจอกัน EP หน้านะ